ผู้รับเหมา นายช่าง CEO หรือประชาชนทั่วไป ถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการงานก่อสร้าง โปรดฟังทางนี้ครับ เพราะต่อจากนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ถ้าคุณต้องการเข้าร่วมเป็นผู้ยื่นข้อเสนอต่อหน่วยงานของรัฐ ในสาขางานก่อสร้าง คุณต้องขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้างกับกรมบัญชีกลางให้เรียบร้อยครับ การขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้างคืออะไร และมีขั้นตอนในการขึ้นทะเบียนยังไงครับ การขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้าง ก็คือการจัดชั้นผู้รับเหมางานก่อสร้าง ที่ประสงค์จะเข้ารับงานก่อสร้างกับหน่วยงานของภาครัฐครับ ที่ต้องขึ้นทะเบียนก็เพราะว่ากฎหมายได้กำหนดไว้ครับ ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 หมวด 5 การขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการมาตรา 51 วรรค 1 กำหนดให้ผู้ประกอบการงานก่อสร้างที่ประสงค์จะยื่นเสนอรับงานก่อสร้างกับภาครัฐ ต้องเป็นผู้ที่ได้ขึ้นทะเบียน แสดงรายละเอียดไว้กับกรมบัญชีกลาง เป็นที่เรียบร้อยก่อนครับ
ถ้าผมไม่ขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้าง จะมีผลยังไงครับ
ถ้าไม่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมบัญชีกลาง คุณจะไม่มีสิทธิ์ยื่นข้อเสนอกับหน่วยงานของรัฐ ในสาขางานก่อสร้าง ตามที่ประกาศคณะกรรมการราคากลางกำหนดไว้ครับ สาขางานก่อสร้างอะไรบ้างครับ ที่ต้องยื่นทะเบียนกับกรมบัญชีกลาง สาขางานก่อสร้างที่ต้องยื่นทะเบียนต่อกรมบัญชีกลางมี 7 สาขา ดังนี้ครับ 1. สาขางานก่อสร้างทาง 2. สาขางานก่อสร้างสะพาน 3. สาขางานก่อสร้างชลประทาน 4. สาขางานก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งและชายฝั่ง 5. สาขางานก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างในทะเล 6. สาขางานก่อสร้าง ขุดลอกและบำรุงรักษาร่องน้ำชายฝั่งทะเล และ 7. สาขางานก่อสร้าง ขุดลอกและบำรุงรักษาร่องน้ำภายในประเทศ
แล้วถ้าผมรับงานก่อสร้างที่ไม่อยู่ใน 7 สาขาตามที่ประกาศคณะกรรมการราคากลางกำหนด ถ้าผมต้องการยื่นข้อเสนอเพื่อรับงานกับหน่วยงานของรัฐ ต้องดำเนินการยังไงครับ
ทำได้ 2 กรณีครับ กรณีที่ 1 หากผู้ประกอบการมีรายชื่ออยู่ในบัญชีของหน่วยงานรัฐนั้นๆอยู่แล้ว ซึ่งไม่ได้อยู่ใน 7 สาขา ตามที่คณะกรรมการราคากลางประกาศ สามารถเข้ายื่นเสนองานกับหน่วยงานของรัฐนั้นๆได้เลยครับ กรณีที่ 2 หากหน่วยงานของรัฐนั้นไม่ได้จัดทำทะเบียนผู้ประกอบการไว้ หน่วยงานของรัฐนั้นก็จะกำหนดเงื่อนไขและคุณสมบัติในเอกสารประกวดราคาในเรื่องผลงานการก่อสร้างแทนครับ ถ้าผมรับงานก่อสร้างวงเงินค่าก่อสร้างต่อโครงการไม่เกิน 5 ล้านบาท ต้องขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้างไหมครับ ตามประกาศคณะกรรมการราคากลางกำหนดให้ผู้ประกอบการงานก่อสร้างที่จะรับงานมูลค่าตั้งแต่ 5 ล้านบาทขึ้นไปต่อ 1 สัญญาจำเป็นต้องขึ้นทะเบียนกับกรมบัญชีกลางครับ หากผู้ประกอบการยื่นข้อเสนองานโครงการที่มีมูลค่าต่ำกว่า 5 ล้านบาท ก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นทะเบียนครับ แต่หน่วยงานของรัฐซึ่งเป็นผู้ว่าจ้างจะไปกำหนดคุณสมบัติด้านผลงานในประกาศจัดจ้างแทนครับ เช่น เป็นผู้มีประสบการณ์ มีผลงานตามที่หน่วยงานนั้นๆกำหนด หรือเคยทำงานในรูปแบบเดียวกันมาก่อน ผมสามารถศึกษาข้อมูลหลักเกณฑ์การขึ้นทะเบียนได้จากไหนบ้างครับ ถ้าต้องการข้อมูลโดยละเอียดก็สามารถเข้าไปที่ www.gprocurement.go.th และทำการดาวน์โหลดหลักเกณฑ์การขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้าง และคู่มือปฏิบัติในระบบได้ทันทีครับ
ถ้าผมจะขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้างกับกรมบัญชีกลาง ผมต้องทำยังไงบ้างครับ
ก่อนอื่นท่านต้องลงทะเบียนผู้ค้ากับภาครัฐกับกรมบัญชีกลางให้เรียบร้อยก่อนครับ จากนั้นท่านก็จะได้ Username และ Password เพื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐที่เว็บไซต์ www.gprocurement.go.th และบันทึกข้อมูลตามขั้นตอนการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้างให้ถูกต้องครบถ้วนครับ หลักเกณฑ์ในการพิจารณาประเภทหลักเกณฑ์ทั่วไปและคุณสมบัติเฉพาะกับประเภทหลักเกณฑ์ทั่วไปคุณสมบัติเฉพาะและคุณสมบัติเฉพาะอื่นๆแตกต่างกันยังไงครับ ประเภทหลักเกณฑ์ทั่วไปและคุณสมบัติเฉพาะจะพิจารณาคุณสมบัติของผู้ประกอบการงานก่อสร้าง2ด้านครับ คือด้านคุณสมบัติทั่วไปด้านคุณสมบัติเฉพาะเกี่ยวกับฐานะทางการเงินและผลงานครับซึ่งผู้ประกอบการที่ผ่านการพิจารณาตามหลักเกณฑ์ก็สามารถยื่นข้อเสนอกับหน่วยงานของรัฐใดก็ได้ในสาขางานก่อสร้างที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้ ยกเว้นหน่วยงานของรัฐที่ปรากฏตามบัญชีเอกสารแนบท้าย 3 จะไม่สามารถยื่นข้อเสนอได้ครับ ส่วนประเภทหลักเกณฑ์ทั่วไปคุณสมบัติเฉพาะและคุณสมบัติเฉพาะอื่นๆก็จะพิจารณาเพิ่มเติมอีก2ด้านครับคือคุณสมบัติด้านบุคลากรและด้านเครื่องมือเครื่องจักรและอุปกรณ์การก่อสร้างซึ่งผู้ประกอบการที่ผ่านการพิจารณาตามหลักเกณฑ์ดังกล่าวสามารถยื่นข้อเสนอกับหน่วยงานของรัฐได้ทุกหน่วยงานรวมทั้งหน่วยงานที่ปรากฏตามบัญชีเอกสารแนบท้าย 3 ได้ด้วยครับ ซึ่งหน่วยงานตามบัญชีเอกสารแนบท้าย 3 ตามหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขที่ผู้ประกอบการงานก่อสร้างสามารถยื่นข้อเสนอได้ ก็มีดังนี้ครับ กรมทางหลวง สาขางานก่อสร้างทาง สาขางานก่อสร้างสะพาน และสาขางานก่อสร้างทางและสะพานพิเศษ กรมทางหลวงชนบท สาขางานก่อสร้างทาง สาขางานก่อสร้างสะพาน สาขางานก่อสร้างทางและสะพานพิเศษ กรมชลประทาน สาขางานก่อสร้างชลประทาน กรมโยธาธิการและผังเมือง สาขางานก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งและชายฝั่ง กรมทรัพยากรน้ำ สาขางานก่อสร้างชลประทาน และกรมเจ้าท่า สาขางานก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งและชายฝั่ง สาขางานก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างในทะเล สาขางานก่อสร้าง ขุดลอกและบำรุงรักษาร่องน้ำและชายฝั่งทะเล สาขางานก่อสร้าง ขุดลอกและบำรุงรักษาร่องน้ำภายในประเทศ หลังจากขึ้นทะเบียนข้อมูลในระบบเรียบร้อยแล้ว จะต้องยื่นเอกสารหลักฐานยังไงต่อไปครับ เมื่อบันทึกข้อมูลในระบบถูกต้องครบถ้วนแล้ว ก็ให้กดยืนยันและพิมพ์เอกสารทั้งหมดครับ จากนั้นก็นำใบชำระเงินค่าธรรมเนียม Pay in Slip ไปชำระเงินที่ธนาคารกรุงไทย และนำหลักฐานการชำระเงินมายืนยันข้อมูลในระบบอีกครั้ง จากนั้นจึงจัดส่งเอกสารที่แนบไฟล์เข้าไปในระบบ พร้อมทั้งแบบทกต่างๆ ให้กรมบัญชีกลางเพื่อตรวจสอบต่อไปครับ กรณียื่นประเภทหลักเกณฑ์ทั่วไป คุณสมบัติเฉพาะ และคุณสมบัติเฉพาะอื่นๆ ต้องยื่นคู่มือเครื่องจักรฉบับจริง ให้กับกรมบัญชีกลางตรวจสอบด้วยครับ โดยสามารถยื่นเอกสารการขึ้นทะเบียนได้ 2 ช่องทาง คือยื่นด้วยตนเอง ณ ห้องยื่นเอกสารขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้าง ที่ชั้น 1 กรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลัง หรือยื่นเอกสารทางไปรษณีย์ โดยจัดส่งมาที่กรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลัง ถนนพระรามที่ 6 แขวงพญาไท เขตพญาไท กรุงเทพ 10400 โดยวงเล็บเอกสารขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้างด้วยนะครับ
ถ้าผมมีปัญหาการใช้งานในระบบการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้าง จะส่งแบบแจ้งปัญหาได้ที่ไหนครับ
กรณีมีปัญหาในการใช้งานระบบ หรือต้องการแก้ไขข้อมูล แจ้งปัญหาการใช้งานได้ที่ www.gprocurement.go.th จากนั้นไปที่หัวข้อดาวน์โหลด และดาวน์โหลดแบบแจ้งปัญหาการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้าง เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถส่งอีเมลแจ้งปัญหากลับมาได้ทันที ที่อีเมล opm5@cgd.go.th ครับ ถ้าผมต้องการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้าง ต้องทำยังไงครับ
หากยังไม่ได้ส่งเอกสารให้กรมบัญชีกลาง ผู้ประกอบการสามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลในระบบได้โดยการกดปุ่มยกเลิกยืนยัน และแก้ไขข้อมูลได้ทันทีครับ แต่ถ้าหากท่านจัดส่งเอกสารให้กรมบัญชีกลางแล้ว และเจ้าหน้าที่กดรับเอกสารในระบบแล้ว การแก้ไขหรือการเปลี่ยนแปลงข้อมูล ต้องส่งแบบแจ้งขอแก้ไขข้อมูล เพื่อประกอบการขอขึ้นทะเบียน เลื่อนชั้นเป็นผู้ประกอบการงานก่อสร้าง มาที่กรมบัญชีกลาง ตามอีเมลที่ระบุในแบบแจ้งครับ ภายหลังจากที่ผู้ประกอบการได้ยื่นคำขอขึ้นทะเบียนกับกรมบัญชีกลางแล้ว สามารถตรวจสอบสถานะการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้าง โดยเข้าไปที่เมนูขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการ เลือกหัวข้อ ตรวจสอบสถานะการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการ ระบบจะแสดงสถานะต่างๆ ให้ท่านทราบได้อย่างชัดเจนครับ ซึ่งกรณีที่ขึ้นสถานะรับเอกสารแล้ว ผู้ประกอบการจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ ต้องส่งแบบแจ้งให้กรมบัญชีกลางก่อนครับ ซึ่งเมื่อการตรวจสอบคุณสมบัติทั่วไป คุณสมบัติเฉพาะ และคุณสมบัติอื่น ๆ ถูกต้องครบถ้วนแล้ว กรมบัญชีกลางก็จะแจ้งผลการพิจารณาผ่านทางเว็บไซต์ ระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ www.gprocurement.go.th ครับ กรณีที่ผู้ประกอบการงานก่อสร้างไม่เห็นด้วยกับผลการพิจารณา ก็มีสิทธิอุทธรณ์ต่อกรมบัญชีกลางได้ภายใน 15 วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้งเป็นหนังสือจากกรมบัญชีกลางครับ และทั้งหมดนี้ก็เพื่อเปิดโอกาสให้เหล่าท่านผู้ประกอบการงานก่อสร้าง ได้ประโยชน์ในการรับงานจากภาครัฐได้อย่างเต็มที่ครับ แล้วอย่ารอช้า รีบมาขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้างกันนะครับ